อ่าสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ นี่ เจ้ารอกสายโหดนะครับ Gmax Dogtooh นะครับ ใครที่พลาดไปไม่ได้เป็นเจ้าของล็อตที่แล้วนะครับล็อตนี้รีบเลยนะครับ ผมได้มาเพิ่มอีก ห้า ตัวนะครับ กับ Gmax Dogtooh นะครับ สายโหด อ่าเดี๋ยวเราให้ดูความสวยรอกกันนิดนึงนะครับ นี่ยังโหดนะครับ ตัวนี้มีรีวิวไว้เยอะนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอัดโหดนะครับ คลิปทดสอบรอก คลิปผ่ารอกนะครับ โอ้โห มีครบเลยตัวนี้ ถ้าเกิดว่าคนตกปลาบึกนี่ผมว่าต้องเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับ ชื่อ Gmax Dogtooh นะครับ ดังที่สุดแล้ว มันสามารถเทียบรอกสเปคหลัก สองหมื่น ได้เลยนะครับ แต่ราคาเนี่ย ไม่ถึง ห้าพัน นะครับ บอกไว้ก่อน วันนี้เราก็มาจับคู่นะครับ พอดีมีคนเรียกร้องกันมามากเลยนะครับ บอกว่าจับคู่กับรอกตัวนี้ผมจะใส่คันอะไรดีครับ โอ้โห ผมเลยต้องไปหา อันนี้ อันนี้ไปหามาให้ได้นะครับ มีแค่อย่างละคันนะครับ พอดีไปร้านนะครับ ร้านเพื่อนคนรู้จักกันนะครับ ขอแบ่งแกมา นี่ครับ Gmax ไวเวิร์น นะครับ เจ้ามังกรทองนะครับ นี่ Gmax ไวเวิร์น นะครับ ไกด์สีทองตัว limited ทำครั้งเดียวนะครับ หมดนี่แล้วไม่มีแล้วนะครับ เขาผลิตแค่ครั้งเดียวนะครับ ตัวนี้ ก็เลยมาจับคู่ให้กับรอก Dogtooth นะครับ นะให้มันโหดๆหน่อยเป็นชุดมังกรทองนะครับ นี่เพราะว่าเข้ากับสีรอกพอดีนะครับ ดำทองเข้ากับคันสีดำทองนะครับ อย่างโหด ตัวนี้ผมได้มาแค่เวทละคันนะครับ ได้มาแค่เวทละคันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไล่ให้ดูความสวยของคันเบ็ดก่อนละกัน ว่า ตัว limited เนี่ยมันต้องมีจริงๆนะครับสำหรับสายปลาบึก ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ ไปไหนกันไม่ได้นะครับ มีบ่อเปิดอยู่แค่สองบ่อนะครับ ซึ่งเป็นบ่อปลาบึกแบบโหดๆเลยนะครับ ช่วงนี้ลูกค้ามาจัดคันปลาบึกชุดปลาบึกกันเยอะมากนะครับ มีบึงสำราญนะบึงสำราญนี่ทุกคนคงรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ เรื่องความโหดเรื่องความใหญ่ของปลานะครับ ก็ จะจัดชุดธรรมดาเข้าไปนี่ก็กลัวจะไม่ไหวนะครับ นี่ครับ รับรองหยุดนะครับ ไซส์ร้อยนะครับ ขอให้กินนะครับ หยุดแน่นอน อ่า มา อันนี้ให้ดูความสวยของคันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้มาสอง weight นะครับ ได้มาแค่ weight ละคันนะครับ พี อี สี่แปด นะความยาวห้าฟุตสามท่อนเดียวนะครับ ตีคำว่า limited แน่นอนครับ ร้านหทัยนะครับ ต้องจัดของ limited ให้อย่างเดียวนะครับ พี อี ห้าขีดสิบ นะครับ ความยาวเดียวกันห้าฟุตสามท่อนเดียวนะครับ มา ทรง ด้ามทรงสปอร์ตนะครับเป็นทรง พุดเดิ้ลสปอร์ตนะครับเป็นทรง jigging resist ฟูจิขนาดใหญ่นะครับเป็น resist เบอร์ใหญ่นะครับล็อกด้วยสองชั้นนะครับนี่สองชั้นกันรอกเคลื่อนนะครับเพราะว่าคนที่ซื้อคันสไตล์นี้เขาเน้นโหดนะครับ เน้นโหดเน้นถึกนะครับ นะ มาถึงที่โคนคันนะครับโลโก้ Gmax Wyvern เจ้ามังกรทองนะครับ นี่ดูลายแบงค์ซะก่อนนะครับ ลายแบงค์สวยมากนะครับไกด์ฟูจิ ทรงเคสีทองนะครับตัว limited นะไกด์สีทองนะครับ นี่ครับฟูจิ อึ๊บไกด์นี่เป็นเบอร์ใหญ่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนไกด์นะครับเพราะว่าตัวนี้แกตั้งใจ ทำมาให้รองรับกับรอกเบอร์ใหญ่ๆเท่านั้นนะครับพวก Dogtooth เพนแปดพันเพนหมื่นอย่างเงี้ยนะครับตั้งใจให้มันลงกับพวกนี้ การเก็บงานมาค่อนข้างจะเนียนตาเลยครับสวยเลยหัว top อย่างดีครับฟูจิแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับมาพร้อมซอง ฟองน้ำ ตรงรุ่นนะครับนี่ Gmax Wyvern นะ รอกผมคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับเพราะว่ามีรีวิวเอาไว้เยอะมากแล้วนะครับสำหรับเจ้ารอกตัวนี้นะครับ อ่ะใครที่มองหาชุดตกปลาบึกนะครับ limited limited นะครับถือเข้าบ่อเนี่ยไม่เขินไม่อายใครนะครับ สามารถวางแล้วก็ act ได้เลยนะครับเท่เลยนะครับ ชุดนี้ผมให้ราคาพิเศษนะครับมันมีแค่สองคันนะครับเพราะว่ามันมีมาแค่เวทละคัน นะครับจะเอามากกว่านี้ผมก็ไม่มีให้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครที่คิดว่าจะไปถอยรอกตัวละ หมื่นห้าพัน สองหมื่น นะครับลองดูชุดนี้นะครับชุดเดียวจบนะครับอยู่ นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับอันนี้รวมส่งไปรษณีย์เรียบร้อยแล้วนะ อ่า ใคร คิดว่าเฮ้ยมีงบสักหมื่นห้านะครับอยากจะได้ชุดเทพๆสักชุดหนึ่งนะครับชุดเดียวจบถือไปไหนก็ได้นะครับ จะเข้าบึงสำราญจะไปบ่อหนุ่มสี่ห้าหกนะครับลูกค้าเพิ่งไปงัดไซส์เจ็ดสิบมานี่สบายๆเลยครับ อ่า ก็เอาเป็นว่าถือไปแล้วไม่อายใครนะครับ รับรองมีแต่คนมาขอดูนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย หมดแล้วหมดเลยนะครับมันเป็นรุ่น limited นะครับทำครั้งเดียว นะอ่ะโอเควิธีการสั่งซื้อนะครับเหมือนเดิม crop รูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับ แล้วทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage นะครับหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้านะครับ นะ
ขอสักที
อ้าว มืองัดมาแล้วนะ
ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้งัด คันเบามากเลย คันเห็นอย่างเงี้ยแต่เบานะ คือเบากว่า ไวเวิร์นตัวธรรมดาเออมันเบากว่าจริงๆอ่ะ
ตัวธรรมดา
ขอแบบตั้งหลัก
มันจะงอ
แล้วดันดันเตี้ยซะด้วย
โอ้โหดู
เอามา
เนี่ยเต็มที่เลยนะครับ นี่
พี่คะ
ผมเจ็บนิ้วไปหมดแล้ว
คือไม่ต้องไปบิ้วถืออย่างเงี้ยเข้าไป หล่อเลย หล่อแบบ หล่อแบบ
รอแบบทีเดียวจบ
หล่อแบบ limited อะคือมันไม่ได้หากันง่ายๆนะมันมีแค่นี้
เออ
นี่ weight อะไรนี่ weight ใหญ่แน่เลยเฮ้ยแต่มันเบามากเลยนะเห็นคันมันใหญ่อะแต่มันเบาอันนี้ห้าสิบนะคะ
อ่ะ
ขอ ขอหน่อย
เดี๋ยว อื้อหือโอ้เจ็บนิ้ว
ทีหลังให้ใส่ถุงมือ
เจ็บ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  เอาลองเอาใส่รอกให้เขาดูหน่อยว่าเฮ้ยใส่รอกแล้วมันหล่อจริงไหม
อย่าอย่าเดี๋ยวลูกค้าบอกยั่วแบบนี้จะอดใจไหวได้ไง ไม่ต้องไปถึงลูกค้าหรอกแม่ค้าก็ยืนมองอยู่แบบโดนมันโดนแน่นอน
คือไอ้คันเนี้ยมันหมดไปนานมากแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
เออ พี่เชื่อไหมว่า
<laughs>
ลูกค้า ไปสั่งบิว
โอ้โห
คล้ายๆนะคือเขาไปสั่งบิวโดนมาสองหมื่นกว่าบาทแล้วแบงค์ยังหนักกว่านี้อีกเขามาให้หนูดูตอนนั้นมันไม่มีของไงเขาก็แบบพี่ผมเอาไวเวิร์นตัวเก่าอะไปบิวมา
ไปโดนไกด์อย่างเดียวมาเท่าไหร่อ่ะสี่พันกว่าบาทโอ้โห
โดน เออ ก็บอกโหพี่โดนไปทั้งหมดอะค่าแรงอีกอะโอ้โดนไปทั้งหมดเบ็ดเสร็จรวมไปรวมมาแก้แล้วเงี้ยโดนอย่างอย่างโหดขออีกทีดิ
อ่ะนี่
ไม่ใช่อะไรหรอกเตี้ยไม่ถึงไง
ดูครับพอใส่รอกแล้วเนี่ยมัน balance สุดๆเนี่ยแล้วไปไปปิดเบรกงัดหน้าแพเนี่ยสบายๆเลยครับเต็มที่มีแรงเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปเลย
ชุดนี้เท่าไหร่คะ
หนึ่งสองเก้าเก้าศูนย์
โอ้โหเลขสวย
โปรโปรโควิด
โปรโควิดถามว่าแรงไหมไม่แรงนะถ้าคนเล่น ระดับนี้อยู่แล้วจะรู้นะคะว่า
ว่ามันถูกเลยแหละ
แค่คันอย่างเดียวอะเมกานะก็คันหนึ่งก็เกือบสองหมื่นแล้วเฉพาะคันนะ นะแต่เนี้ย Gmax Limited Wyvern
ข้อสำคัญคือมันมีคำว่า limited นะครับ คุณถือไปไหนก็หล่อ
เขาจัดแบงค์มาจะไม่เหมือนตัวธรรมดาค่ะที่ลูกค้าถามว่าพี่มันต่างอะไรกันมั่งมันต่างตั้งแต่แบงค์แล้วค่ะเนี่ย เห็นประมาณนี้นะ หนูอยากให้พี่ลองสัมผัสดูแล้วพี่จะรู้ว่าน้ำหนักคันเบ็ดมันเบา แต่มันไม่ได้เบาขนาดคันตีกับปลอมหรอกแต่มันเบากว่าคัน G-Max Wyvern ตัวธรรมดานะคะ option ที่เขาให้มาไกด์อย่างเงี้ยคือ blank guide เนี่ยคือสิ่งสำคัญของคันตกปลาบึกนะคะอันนี้เลียนแบบกันไม่ได้ถ้าของไม่ดีจริง มันงัดอย่างเมื่อกี้ไม่ได้หรอกเอาจริงถ้าของไม่ดีจริงมันจะมีลั่นป๊อแปะป๊อแปะนะคะโอเคโอ้ยลูกค้ามาอีกแล้วไปไปดีกว่า
ไปเราจบชุดนี้เป็นชุดปลาบึกหล่อๆนะครับ นะ
อ่าแค่ทีบาร์อย่างเดียวก็พันหนึ่งร้อยแล้วเนี่ย
เกินคุ้มอ่ะชุดนี้ครับก็
ชุดนี้เกินคุ้ม
จัดให้พิเศษพอดีไปขอแบ่งเข้ามามันได้อย่างละคันเองนะก็รีบหน่อยละกัน
ใช้ เออหนูเลอะแป้งนะเลอะหน่อยอ่ะ ก็จัดลอกเอ่อจัดคัน weight ไหนก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ก็ถ้าเอาโหดแบบเมื่อกี้ก็ชุดนี้ weight ห้าสิบนะคะ
อ่า
ชุดนี้ weight สี่แปด
สี่แปด
อ่าก็ ถามใจเธอดูว่าโหดแค่ไหนนะคะแต่ถ้าถามหนูอ่ะห้าสิบไปเลย
อ่าทีเดียว
โอ้เมื่อกี้นี่แบบต้องต้องปีนตู้งัดเลยนะต้องปีนตู้งัดเลยนะโอเคมีแค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกจะมางัดแค่นั้นแหละค่ะ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
อ่ะ หล่อๆ